รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้คนนำทางจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับชีวิตคนหนุ่ม ซึ่งเคยเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือน ปัจจุบันผันตัวเองมาเป็น smart farmer เพราะเหตุผล ต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติ และภาวะวิกฤตการระบาดของโควิด วันนี้ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น เขายืนอยู่บนลำแข้งลำขาของเขาเองอย่างมั่นคงครับ
เอนะครับกิติพงศ์กระดิ่งสายนะครับเป็นประธานของวิสาหกิจชุมชนสินค้าเกษตรและแปรรูปบ้านสามแยกครับผมแล้วก็เป็นประธานของ Young Smart Farmer ของจังหวัดนนทบุรีด้วยครับ ช่วงปีห้าสี่ครับผมเพิ่งปีห้าสี่ตรงนั้นเป็นน้ำท่วมใหญ่นะครับพื้นที่ในเขตของจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยเฉพาะอำเภอบางบัวทองตัวนี้เป็นพื้นที่แอ่งกระทะนะฮะจะมีพื้นที่ที่ท่วมหนักที่สุดลึกที่สุดนะที่บ้านผมก็คือขนาดระดับมิดหัวเลยนะที่บ้านผมเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวนะแล้วก็จะมีสวนผลไม้นะอยู่ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันรับไม่ไหวแล้วคือน้ำเหนือมาค่อนข้างจะหนักมากเลยพังทุกสิ่งทุกอย่างผมไปทั้งหมดนะภายในคืนเดียวนะจากระดับเมตรหนึ่งนะครับขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณเมตรแปดสิบนะคือคืออยู่อยู่เนี่ยระดับจมูกเลยนะถ้าถ้าอยู่ในบ้านนะถ้าเป็นหน้าบ้านคือเริ่มท่วมหัวละ โควิดเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผมในอีกรอบหนึ่ง ต้นปีหกสามนะต้นปีหกสามปั๊บเนี่ยตลาดเริ่มปิดละลูกค้าเริ่มมีการจับจ่ายใช้สอยตัวนี้น้อยลงออกมาข้างนอกเนี่ยตัวนี้น้อยลงทำให้ผลผลิตของผมตัวนี้ออกท้องตลาดเนี่ยไม่ค่อยได้ลดลดปริมาณน้อยลงบางครั้งตัวนี้ผมขายได้เป็นประมาณแค่ครึ่งเดียวเองนะจากเห็ดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลขายได้ประมาณแค่สิบกิโลเลยเริ่มลดน้อยลดน้อยจนกระทั่งตลาดปิดเลยเพราะฉะนั้นผลผลิตผมเนี่ยผมไม่สามารถที่จะส่งออกไปที่ไหนได้ ไปอบรมออนไลน์ หาเทคนิคในการที่จะทำทำโปรโมทสินค้าตัวนี้ขึ้นมา โดยที่อยู่กับบ้านทำออนไลน์ขึ้นมา เพราะฉะนั้น ขายสินค้าทางออนไลน์ตัวนี้ต้องทำอะไรกันบ้าง โฆษณาอย่างไรบ้างทำ packaging อย่างไรบ้าง ผลิตอะไรกันขึ้นมาบ้างนะฮะผมก็ไปอบรมมาทั้งหมดเลย แล้วก็เปิดตลาดเริ่มเปิดตลาดขึ้นมาครับผม เส้นทางชีวิตของเราก็เหมือนกัน มันไม่ได้มีทางตันอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งว่าโควิด ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตาม อย่างน้อยจะต้องมีทางออก เพราะนั้นเราจะต้องหาทางออกให้เจอ ทางออกทางนี้เป็นทางที่เราจะต้องเดินไปต่อนะฮะ และเดินไปอย่างมั่นคงนั้น เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถที่จะพลิกผันชีวิตของเราได้ ในเมื่อทางซ้ายเป็นทางตัน เราก็เดินไปทางขวา แล้วถ้าทางขวามันก็ยังตันอีก เราสามารถที่จะค่อยๆเดินไปข้างหน้าได้ เราหยุดยืนดูได้ แต่อย่าเดินถอยหลังแค่นั้นเอง ค่อยๆก้าวไป ทุกอย่างมันจะมีทางออกอยู่ทั้งหมดเวลาเลย
ก่อนที่คุณกิติพงศ์เนี่ยจะเอามาเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพื่อทำการแปรรูปเห็ดเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีความเป็นมาอย่างไงครับ
ก็จริงๆแล้วตั้งแต่ผมเรียนจบมานะครับตั้งแต่เล็กๆตัวนี้ผมก็ไปเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่นะฮะตั้งแต่
จบด้านไหน
จบทางด้านสารสนเทศธุรกิจนะครับผม ครับผมแล้วก็ตอนเรียนวิชาชีพคือเรียนทางด้านการบัญชีอยู่นะก็ไปเป็นผู้จัดการฝ่ายของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
จากนักบัญชีจากพนักงานกินเงินเดือนมาเป็นเกษตรกรมาเป็นผู้นำเกษตรกรวันนี้
นะครับ ครับ ครับผม
ครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ทำควบคู่กันไปนะฮะระหว่างการที่ทำงานด้วยแล้วก็เป็นเกษตรกรด้วยเนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ผมเกิดมาเป็นลูกชาวไร่ชาวนาตั้งแต่เกิดเลยนะฮะแล้วก็โตมาเนี่ยพ่อแม่ก็เลย
อืม คนที่นี่เลยป่ะฮะ
ใช่ครับผมเป็นคนเมืองนนทบุรีเลยครับผมโดยกำเนิดคนบางบัวทองโดยกำเนิดเลยครับผมไม่ได้ไปที่ไหนนะรักบ้านเกิด
ครับ อืม
ครับอืม
อืมครับครับแล้วอ่ายังไงฮะจากจากการที่เป็นพนักงานกินเงินเดือนทำเกษตรกรด้วย
ครับ ครับ
การตัดสินใจมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวเนี่ยมีสาเหตุยังไง
ก็อย่างที่ผมบอกว่า ด้วยเลือดเนื้อเชื้อไขของเราเนี่ยเป็นเกษตรกรมาตั้งแต่กำเนิดเลยนะไปทำเป็นมนุษย์เงินเดือนมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรานะฮะแล้วก็จังหวะที่เราทำเกษตรควบคู่กันไปด้วยเนี่ย
อืม ครับ
เราบอกว่าเอ้ยเรารักวิชาการเกษตรมากกว่าเรามีความสุขกับการทำการเกษตรนะเราไม่อยากที่จะเดินทางไปทำงาน
อืม อืม
จึงคิดว่าสักวันหนึ่งผมจะต้องกลับมาทำการเกษตรอย่างต่อเนื่องอย่างเต็มตัวอีกทีหนึ่งนั่นคือบั้นปลายของชีวิตนะครับจึงเป็นที่มาที่ไปว่าผมจึง
ครับ ครับ
เริ่มเริ่มที่จะไปทำเห็ดฟางนะ
อืม
จากเมื่อก่อนนั้นที่ผมทำเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยช่วงน้ำท่วมปีห้าสี่นั่นคือเป็นจุดพลิกผันชีวิตของผมเลยทันทีเลย
อืม อืมครับ
นะจะจากจากปีนั้นจากปีห้าสี่มาคือเกษตร ที่ผมทำทั้งหมดตัวนี้
มันล้มไปเลย
ล้มหมดเลยไม่มีอะไรเหลือเลยเหลือแต่บ้านแค่หลังเดียว
สภาพบางบัวทองเมื่อปีห้าสี่นี่เป็นไงน้ำสูงไหม
ก็เออก็มิดหัว
มิดหัวเลย
ที่ที่บ้านผมมิดหัวเลยจริงๆนะ
อ๋อตอนนั้นยังไม่ได้ทำเห็ด
ใช่ตอนนั้นยังมีผล มีผลไม้อยู่มีกล้วยมีมะม่วงมีกระท้อนมีเยอะแยะหมดเลย
อืม
นะฮะ หลังจากปีห้าสี่ต้นไม้ทุกอย่างหายไปหมดเลยเหลือแต่บ้านเพียงแค่หลังเดียวกับพื้นที่ว่างเปล่า
ครับ
นะหลังจากปีห้าสี่เป็นต้นมาจึงเป็นที่มาของน้ำแห้งไปแล้วเนี่ย
อืม
ก็มาคิดกับคุณแม่ว่าจะทำอะไรกันดีนะกว่าที่เราจะปลูกต้นไม้ยืนต้นมันหลายปีนะมันไม่ทันกินแน่ๆเลยก็จึงเป็นที่มาที่ไปว่าคุณแม่สร้างฟาร์มเห็ดให้คุณแม่ชอบชอบเอ่อเห็ดอยู่แล้วจากตรงนี้ก็คุณแม่ทำเห็ดเป็นคุณแม่ก็สอนวิธีการทำเห็ดเพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์ตรงนี้หลังจากที่ผมทำงานเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยผมก็จะทำเห็ดกับแม่
อืม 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 ครับ ครับ อือฮึ อืม
จากเห็ดกองเตี้ยค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเป็นเห็ดโรงเรือน
อือฮึ
นะจากโรงเรือนที่หนึ่งที่สองที่สาม
อืม
นะจนกระทั่งมีทั้งหมดหกโรงเรือนนะ
ซึ่งก็สร้างรายได้ให้เราพอสมควรในช่วงนั้น
ครับผม
ครับแล้วยังไงฮะนอกจากการปลูกเพื่อขายอย่างเดียว
ครับ
เหตุผลที่วันนี้ตัดสินใจมาเอาผลิตภัณฑ์ที่เราปลูกเองเนี่ยนะฮะมาแปรรูปนะฮะ
ครับ ครับ
มาแปรรูปเป็นข้าวเกรียบนะซึ่งมีหลายรสชาติมาก
ครับ ครับ
สาเหตุมาจากอะไร
สาเหตุมันเนื่องจากว่าเกรดของเห็ดตรงนี้แล้วก็ตลาดของเห็ดมันแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาบางครั้งเนี่ยเห็ดล้นตลาดหรือว่าเห็ดไม่สวยอะไรพวกนี้นะมูลค่ามันจะตกลงมามากพวกนี้อย่างยกตัวอย่างง่ายๆว่าเห็ดนี่ฮะเนี่ยเห็ดเห็ดมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะขายมูลค่าค่อนข้างจะต่ำมากปกติตรงนี้เห็ดตรงนี้โลจะประมาณแปดสิบ
อืม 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 ครับครับ ครับครับ อืม คือคือเห็ดตรงนี้ไม่ใช่เป็นเห็ดเสีย
ไม่ใช่เห็ดเสีย
แต่เห็ดว่ามันไม่สวยเท่านั้นเอง
ใช่ครับผมมันมันแค่แค่ไม่สวยแต่ว่านี้ราคามันก็ตกลงมาจากก็ปกติราคาโลละแปดสิบบาท
อืม ครับ ครับ อืม
ชุดเนี้ยก็อยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณสักหกเอ่อสักประมาณสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ไม่เกินห้าสิบบาทนะ
เรารู้สึกว่ารายได้มันเข้ามาน้อย
ถูกต้อง
อืม
เราก็เลยเอาตรงนี้มาเพิ่มมูลค่า
ครับครับ
นะเพิ่มมูลค่าก็คือเราทำเห็ดไปด้วยแล้วเราก็หัดทำข้าวเกรียบไปด้วยทีละเล็กทีละน้อยขึ้นมาจนกระทั่งพัฒนาขึ้นมานะเป็นเป็นข้าวเกรียบเห็ดจนกระทั่งถึงปัจจุบันตัวนี้ก็จะมีข้าวเกรียบเห็ดทั้งหมดห้ารสชาตินะแล้วก็จะเป็นธัญพืชอีกห้ารสชาติ
อืม อืม ครับ ครับ นอกจากเห็ดไม่สวยเนี่ย
ครับ
การตัดสินใจมาแปรรูปเนี่ย
ครับ
อ่ามันมันมีภาวะไอ้ภาวะทางเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวข้องไหมอย่างอย่างเช่นสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ครับผม
มีส่วนไหมมีส่วนที่ทำให้แรงจูงใจทำให้เราต้องไม่ได้ต้องคิดหาที่จะเพิ่มมูลค่ายังไง
อย่างมากเลยฮะตรงนี้อ
อ่า
ย่างที่บอกว่าเราทำเห็ดไปด้วยแล้วเราก็แปรรูปหัดแปรรูปทีละเล็กทีละน้อยไปด้วยตอนนั้นเราเรายังไม่ได้เน้น
ครับ ครับ อืม
กับการขายของข้าวเกรียบเห็ด
อืม
นะแต่เมื่อเกิดวิกฤตโควิดเมื่อต้นปีหกสาม
ครับ
นะเห็ดที่ผมผลิตขึ้นมาได้ผมไม่สามารถส่งออกไปที่ตลาดได้ไม่สามารถไปขายที่ตลาดที่ไหนได้เพราะว่าตลาดมันปิด
อืม อืม
ไม่มีใครออกจากบ้านกันไม่มีใครมาซื้อของกันแม่ค้าก็เริ่มลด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 ลงมาทีนี้เห็ดที่ผมผลิตมาก็เริ่มล้นตลาด
อืม อืม
ผลิตแล้วก็ขายเขาไม่ได้แล้วผมเก็บไม่ได้ด้วยแล้วมันก็เสียนะทำให้ผมก็เลยหยุด
ครับ อืม อืม
การทำเห็ดฟางชั่วคราวนะแล้วก็หันมาทำการแปรรูปนะคือลดปริมาณลงมาก่อนค่อยๆลดลดลดลงมานะให้เหลือแต่พอเห็ดนางฟ้าอย่างเดียวเห็ดฟางออกไม่ได้ละ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องของการค้าออนไลน์ขึ้นมานะแล้วก็ทำตลาดออนไลน์ทุกสิ่งทุกอย่างนะ
อืม ครับ
จึงเป็นที่มาที่ไปว่าเอ้ยข้าวเกรียบตรงนี้ได้รับการตอบสนองจากตลาดจึงค่อนข้างจะเยอะมาก
อืม
เป็นการพลิกวิกฤตเลยว่า
ครับ
จากยอดขายนะเดือนหนึ่งประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย ถุงจากตรงนี้ขึ้นประมาณ
อืมอืม
แปดร้อยถึงเก้าร้อย ถุงต่อเดือน
อืม
นะเพราะว่าเราได้ออกสื่อสื่อโซเชียลตัวนี้มากขึ้นเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็ข้าวเกรียบเห็ดห้ารสชาตินะก็จะมีในส่วนของรสดั้งเดิม
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
นะฮะแล้วก็เรา
รสดั้งเดิมคือรส
รสดั้งเดิมคือเห็ดเปล่าๆเลยไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยนะแล้วก็จะมีเราไปปรุงรสตามที่รสชาติที่ตลาดต้องการนะวัยรุ่นนะรสต้มยำนะจะชอบรสต้มยำมากรสไข่เค็มอะไรพวกนี้นะแล้วก็รสกะเพรา
อ๋อรสเห็ดเลยใช่ไหมครับครับ อือฮึ อืม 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 อือฮึ
นะแล้วก็สำหรับผู้สูงวัยนิดนึงเขาก็จะชอบรสงาดำนะเราเอางาดำคั่วบดตัวตรงนี้เอาไปคั่ว
โอ้โฮอันนี้เป็นอาหารสุขภาพเลยนะครับครับผมครับ
ใช่ใช่สุขภาพเราใช้งาดำคั่วบดตัวนี้
ครับ
ผสมเข้าไปในเนื้อแป้ง
ครับ
ที่ที่เรานวดเรียบร้อยแล้วเนี่ยทำให้ให้เป็นเป็นออกเป็นสีดำๆนะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะก็จะเป็นเห็ดห้าชนิด
ครับ อืม ครับ แล้วพวกนี้ล่ะครับ คืออะไรครับที่เห็น
อันนี้จะเป็นผงปรุงรสครับผมอันนี้จะเป็นผงปรุงรสต้มยำผงปรุงรสไข่เค็มนะผงปรุงรสกะเพรากุ้งกรอบ
อ๋อ อื ม อือฮึ
นะนะแล้วก็เนี่ยแหละเรามาปรุงรสตามที่รสชาติที่ตลาดเขาต้องการนะ
ครับ
เรามีตั้งเยอะเราทำบาร์บีคิวทำปาปริก้านะทำโนริสาหร่ายอะไรพวกนี้แต่ว่าตลาดไม่ค่อยตอบสนองนะอันนี้จะเป็นตลาดที่ตอบสนองมากที่สุดเราจึงเลือกอันนี้ให้คงอยู่
อืม ครับ อือฮึครับ
นะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย ในส่วนของชุมชนของเราตอนนี้เนื่องจากว่าเป็นชุมชนเกษตรอยู่นะมีบ้านมี
ครับ อืม อืม
สวนกล้วยมีสวนมะม่วงนะฮะมีมีผลไม้อะไรหลากหลายเยอะแยะทั้งหมดเลยเวลาที่ฤดูกาลออกมาอีกทีหนึ่งเนี่ย
ครับ อืม อืม
มันออกมาเยอะ
อืม
ทุกทุกบ้านเขาก็เอามาไอ้นี่กันหมดเลยเอามากองขายหน้าบ้าน
ครับ เราก็เลยต้อง ก็เลยทำรสชาติเฉพาะ
ใช่
รสกล้วย รสมะม่วง
อืม
อ อันนี้มะม่วงอะไรครับ โทษครับลูก
อ่าอันนี้เป็นมะม่วง
ลูกใหญ่มากผมไม่เคยเห็น
มะม่วงอาร์ ทู อี ทู หรือว่ามะม่วงแอปเปิล
มะม่วงแอปเปิล
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้มันมีมันมีเส้นใยค่อนข้างจะเยอะ
อือฮึ อืม
ตลาดเขาไม่ค่อยบริโภคกัน
ครับ ครับ
นะเขาจะปลูกเพื่อความสวยงามลูกมันใหญ่มันสวยถ่ายรูปออกมาสวยแต่กินไม่อร่อย
อือฮึ ครับ อือฮึ
แต่ทีนี้ผมก็เลยลองเอามาดูว่าเฮ้ยไอ้ตัวเนี้ยลองเอามาทำ
อืม ครับ
ข้าวเกรียบดูดิเพราะว่าชาวบ้านเขาก็มาทำแต่ไอ้นี่การมะม่วงกวนนะซึ่งบ้านนู้นก็มีมะม่วงกวนบ้านนี้ก็มีมะม่วงกวนเยอะไปหมดเลย
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
คนไม่ค่อยชอบกินละเขาเบื่อกันละผมก็เลยมาทำข้าวเกรียบซึ่งได้รับการตอบสนองจากตลาดได้ดีมากเลย
ครับ ครับ
เขาเก็บไว้ได้นานนะอยู่ได้นานด้วยนะฮะ
ครับ ครับ ขออนุญาตนิ ย้อนกลับไปพูดถึงการผลิต การแปรรูป
ครับ ครับ
คุณกิตติพงษ์ไม่ได้ทำคนเดียว
ใช่ครับผม
ทำกันเป็นกลุ่ม
ใช่ครับผมเราทำเป็นกลุ่มก็คือกลุ่มเราเรียกว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนสินค้าเกษตรและแปรรูปบ้านสามแยกนะซึ่งเราเรามีสมาชิกตอนนี้ทั้งหมดประมาณยี่สิบกว่าคน
อือฮึ อืม อืม ครับ ยี่สิบ กว่าคน
นะประมาณเจ็ดครัวเรือน
อือฮึ
นะก็คือช่วยๆกันอะไรพวกนี้แหละ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีรายได้ที่ทำข้าวเกรียบตรงนี้มา
ใช่ครับผม
แล้วก็มารวบรวม แล้วก็ทำเป็นแพคเกจจิ้งส่ง
ใช่ครับผม
ขายทางออนไลน์ ส่งตามร้านค้า
ใช่ครับผม
พอจะบอกยอดได้ไหมครับ ยี่สิบ คนปัจจุบันเนี้ยมีรายได้ประมาณเท่าไร
ก็จริงๆถ้าถ้ารายได้ของกลุ่ม
อา
โดยรวมตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณสามหมื่นถึงสี่หมื่นบาทต่อเดือน
ครับ ของกลุ่มหรือว่าของ ของของครอบครัวของ
ของของของ ของของอันนี้อันนี้อันนี้ของกลุ่มของกลุ่มก่อนนะ
ของกลุ่มนะครับ
ของกลุ่มก่อนอันนี้จะเป็นจะเป็นรายได้เสริมของนะครับ
อา ในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
อยากจะให้พูดอะไรกับ พี่น้องเกษตรกร ผมเชื่อว่าวันนี้คนรุ่นใหม่หลายคนเนี่ย
ครับ
เริ่มเห็นอนาคต
ครับ
ถ้าเกิดว่า จะยั่งยืนเนี่ยมันต้องกลับเข้ามาสู่พื้นฐานถิ่นกำเนิด
ครับ
มีอะไรจะให้กำลังใจหรือมีอะไรแนวทางที่จะแนะนำ
ครับ
คนรุ่นใหม่เหล่านี้
ครับผม หลายๆคนที่อยากที่อยากกลับบ้านไป เพราะฉะนั้นการที่เราจะกลับไปบ้านจากตรงนี้เราต้องเตรียมองค์ความรู้ของเรานี้ให้ได้ก่อนในการที่ทำการเกษตร หาความรู้หาประสบการณ์นะให้เพียงพอให้ได้เพียงพอ แล้วจึงกลับไปทำการเกษตรที่ยั่งยืนนะไม่ใช่ว่ากลับไปทำโดยที่เรายังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรกันก่อนนะอันดับแรกก็คือคุณหาองค์ความรู้ให้ได้นะทำงานไปด้วยศึกษาไปด้วยหาประสบการณ์นะครับในการที่จะดูว่าแนวทางการดำเนินชีวิตของเราต่อไปตรงนี้เราจะทำไงไม่ต้องกระโดดลาออกจากงานแล้วกลับไปทำการเกษตรเลยโดยที่เรายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันก่อนนะจะต้องมีแนวทางที่ชัดเจนนะขอให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะยัง
อืม
smart farmer ของประเทศไทยมีอยู่ทุกจังหวัด
อืม
นะมีค่อนข้างจะเยอะไปปรึกษาเขาดูได้นะเขาสามารถที่จะให้องค์ความรู้ได้แล้วก็แนะนำแนวทางตรงนี้ให้ได้นะตลาดนำการผลิต
ครับ
คุณจะกลับไปทำการเกษตรนะคุณกลับไปเดินดูที่ตลาดก่อนว่าตลาดเขามีความต้องการอะไร
อืม
นะตลาดที่เขาต้องการจากตรงนี้ถูกอันไหนที่ถูกถูกใจคุณ
อืม
อันไหนที่คุณสามารถทำได้อันไหนที่มีคุณมีศักยภาพในการทำได้มีความพร้อมในการทำได้ค่อยๆเลือกเอาตรงนั้นนะตลาดนำการผลิตอันนี้ผมย้ำเลยนะครับไม่ใช่ว่าผลิตแล้วไปหาตลาด
ครับ ครับ
นะครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือตัวอย่างหนึ่งของคนนำทางนะครับการเป็น Young Smart Farmer เป็นความยั่งยืนของสังคมของระบบเศรษฐกิจเรานะครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า อย่าได้ท้อจงมีความมุ่งมั่นและก็ใฝ่หาความรู้นะครับอนาคตคุณจะมีความมั่นคงอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ
ผมมาติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าครับ
อำปะเนี่ย
จริงครับ
เพิ่งไปขอเองนะ
ครับ ขอมิเตอร์ไฟฟ้า เร็วกว่าที่คิด เพียงเดินสายไฟฟ้าภายในให้เรียบร้อย เตรียมบัตรประชาชนและชำระเงินที่สำนักงาน พี อี เอ ทั่วไทย หรือขอผ่านออนไลน์ก็พร้อมติดตั้งภายในหนึ่งวัน เพื่อให้คนไทยมีความสุขภายใต้แนวคิดติดมิเตอร์ทันใจกับไฟฟ้าภูมิภาค
ช่วงจารึกแผ่นดิน สนับสนุนโดย กฟผ.สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย พี อี เอ เหลื่อมเวลายื่นซองประมูลโรงไฟฟ้าชุมชนลดเสี่ยงแพร่เชื้อ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดให้มีมาตรการจัดเหลื่อมเวลาให้ผู้ประกอบการยื่นซองเอกสารคำเสนอขอขายไฟฟ้าโดยจำกัดจำนวนผู้มายื่นต่อวันรวมถึงจัดให้มีการรักษาระยะห่างโดยให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยผู้ยื่นสามารถเลือกวันและช่วงเวลาที่จะเข้ามายื่นซองเอกสารผ่านทางระบบ พี พี ไอ เอ็ม โดยล็อกอินตาม user ที่เคยลงทะเบียนไว้และเลือกวันเวลาที่ต้องการมายื่นเอกสารพิมพ์ใบนัดหมายวันเวลายื่นเอกสารจากระบบเพื่อนำมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตามวันและเวลาที่นัดหมายล่าสุดมีบริษัทที่จองคิวยื่นคำเสนอขายและค่าค้ำประกันซองแล้วกว่า สองร้อยห้าสิบ บริษัทเตรียมยื่นแข่งขันประมูลโรงไฟฟ้าชุมชนตามคิวที่จองเวลาไว้ โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะตรวจสอบเอกสารและแจ้งสิทธิ์ในรายที่เอกสารไม่ครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์ให้มายื่นเอกสารเพิ่มเติมโดยจะแจ้งผลทางอีเมลให้กับผู้ยื่นรายที่เอกสารไม่ครบถ้วนทราบและให้ผู้ยื่นนำเอกสารเพิ่มเติมใส่ซองปิดผนึกนำมายื่นที่อาคารคลับเฮาส์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ ผู้ยื่นจะเข้าไปจองวันเวลาที่จะเข้ามายื่นเอกสารเพิ่มเติมได้ผ่านทางระบบ พี พี ไอ เอ็ม เช่นเดิม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาคุณสมบัติและคำเสนอขอขายไฟฟ้าด้านเทคนิคโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากโครงการนำร่องซึ่งมีผู้แทนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและหน่วยงานภายนอกร่วมพิจารณา เฉลิมชัยยืนหนึ่ง ไอ ยู ยู ยกไทยเป็นต้นแบบการแก้ไขปัญหาประมงยั่งยืนดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมขึ้นเวทีระดับโลกกล่าวสุนทรพจน์และเข้าร่วมการเสวนาในการประชุมระดับรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่ระดับสูงเรื่องข้อตกลงระหว่างประเทศว่าด้วยมาตรการรัฐเจ้าของท่าและการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย ไอ ยู ยู Fishing โดยที่ผ่านมารัฐบาลไทยและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่และชัดเจนที่จะขจัดปัญหาการทำประมงอย่างผิดกฎหมายพร้อมกับการฟื้นฟูและพัฒนาศักยภาพประมงไทยจนองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ และสหภาพยุโรปได้ยกย่องประเทศไทยเป็นต้นแบบการแก้ไขปัญหา ไอ ยู ยู อย่างยั่งยืน จุรินทร์พอใจอเมริกาคงสถานะไทยเป็นประเทศ ดับเบิลยู แอล นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พอใจหลังผู้แทนการค้าสหรัฐอเมริกาประกาศสถานะการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศคู่ค้ารายสำคัญประจำปี สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ ภายใต้กฎหมายการค้าสหรัฐ โดยยังคงให้ไทยอยู่ในบัญชีประเทศที่ต้องจับตามองหรือ ดับเบิลยู แอล ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ประกาศเดินหน้าสร้างความร่วมมือ และผลักดันให้ไทยหลุดจากทุกบัญชีในอนาคต หลังจากนี้กระทรวงพาณิชย์โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาจะร่วมทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งไทยและสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมจัดทำแผนงานด้านทรัพย์สินทางปัญญา การหารือในการประชุมกรอบความตกลงด้านการค้าและการลงทุนไทยสหรัฐ และการหารือสองฝ่ายในโอกาสต่างๆ ร่วมบันทึกจารึกแผ่นดิน โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีครับพี่
ครับ
ผมมาติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าครับ
อำปะเนี่ย
จริงครับ
เพิ่งไปขอเองนะ
ครับ ขอมิเตอร์ไฟฟ้า เร็วกว่าที่คิด เพียงเดินสายไฟฟ้าภายในให้เรียบร้อย เตรียมบัตรประชาชนและชำระเงินที่สำนักงาน พี อี เอ ทั่วไทย หรือขอผ่านออนไลน์ก็พร้อมติดตั้งภายในหนึ่งวัน เพื่อให้คนไทยมีความสุขภายใต้แนวคิดติดมิเตอร์ทันใจกับไฟฟ้าภูมิภาค
ช่วงเช็คอินริมทาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เช็คอินริมทางอยู่ที่จุดเช็คอินทุ่งทองอุไรนะครับ at บางเขนซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเขตบางเขนผมอยู่กับท่านผู้ช่วยนะครับสมฤดีทองอุไรสวัสดีครับท่านผู้ช่วยครับ
สวัสดีค่ะคุณอมรค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยอำนวยอำนวยการเขตบางเขนครับ
ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางเขน
อ๋อครับครับอยากจะทราบความเป็นมาของทุ่งทองอุไรนิดหนึ่งว่ามันมีความเป็นมาอย่างไงครับท่านผู้ช่วย
ค่ะเดิมนะคะที่บริเวณด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยค่ะเป็นที่รกร้างว่างเปล่าซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะทางเขตก็มองเห็นว่าน่าจะมาใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์กับชาวบ้านที่อยู่บริเวณแถวนี้ได้นะคะ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ ครับ
ก็เลยมา ร่วมมือกับภาคส่วนหลาย ๆ ภาคส่วนนะคะ ทั้งภาคเอกชนนะคะ
ครับ
ทั้งชาวบ้านเอง ชาวชุมชนที่อยู่บริเวณนี้อะค่ะชุมชน
อืม อืม
เอ่อ ทุ่งทองหนองปงอะนะคะ
อืม
ก็มาปรับปรุงให้เป็นแหล่งเรียนรู้ค่ะ
ครับ ครับ
ใน ในการ ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของพืชพื้นถิ่นค่ะ
อืม ครับ
พืชบางชนิดที่เราเดินเห็นกันทั่ว ๆ ไป เราอาจจะไม่รู้ว่าเขามีประโยชน์ยังไง
ครับ
เราก็มาทำให้เป็นแหล่งเรียนรู้
อือฮึ
แล้วสถานที่แห่งนี้ค่ะ ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามสม
ครับ
ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาด้วยนะคะ
ครับ นอกจากเอ่อความงดงามของเอ่อทุ่งแห่งนี้นะเป็นจุดเช็คอินที่สวยงามแล้วมีตลาดแล้ว มีอะไรน่าสนใจไหมฮะ
สิ่งสำคัญเลยค่ะ เราต้องการให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับประชาชนทุกวัย
ครับ อืม
ได้เข้ามาพักผ่อน แล้วก็ได้เรียนรู้
อือฮึ
ในเรื่องต่างๆด้วยนะคะ
อืม
จะเห็นทางด้านขวามือเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง
ครับครับ อืม
นะคะ เป็นศาสตร์พระราชา
ครับ
นะคะ เป็นศูนย์หญ้าแฝก จะเห็นได้ว่าริมคลองพระยาสุเรนตลอดแนวอะค่ะ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรเนี่ยเราจะปลูกทองอุไร
ครับ อืม
ตลอดแนวเลยนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติของพระบาทืสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์
อ ม
รัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่สิบนะคะ
อือฮึ
ก็เป็นดอกไม้สีเหลืองค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีการปลูกแฝก
อืม
ปลูกแฝกนี่เราปลูกตามแนวของศาสตร์พระราชาเลยนะคะจะปลูกเป็นสองแนวเลย
ครับครับ ป้องกันแนวตลิ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ เอ่อ แนวแรกอยู่ใกล้น้ำ
อา
อันนี้ป้องกันตลิ่งพัง
ครับ อืม
อีกแนวหนึ่งห่างมาอีก สิบห้า เซน ปลูกอีกแนวหนึ่งก็เพื่อ
อือฮึ
ป้องกันเศษวัสดุวัชพืชอะไรพวกนี้ค่ะ ไหล เวลาฝนตกจะไหลลงน้ำ
อืม อืม
ก็เป็นการอนุรักษ์แหล่งน้ำไว้ได้ด้วยค่ะ
อืม ครับครับอ่าน่าสนใจนะฮะอยากจะให้อ่าท่านผู้ช่วยพาไปดูจุดที่เป็นฐานเรียนรู้แต่ละจุด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ
ได้ค่ะ
ครับ
พาไปชม
ครับ
ฐานเรียนรู้นะคะ พืชพื้นถิ่นค่ะ
อืม
ฐานแรกเนี่ยค่ะ
ครับผม
อนุรักษ์พันธุ์พืชพื้นถิ่นนะคะ จะเห็นได้ว่า
อ๋อครับ อา
พืชบางชนิดนะคะ เราเราเห็นทั่วๆไปเราไม่รู้จักใช่ไหมคะว่าเขามีสรรพคุณยังไง
ครับ อือฮึ ครับ
เราก็จะรวบรวมมาทั้งหมดตอนนี้เรารวบรวมได้ประมาณแปด
อืม
แปดสิบชนิดนะคะ
แปดสิบ ชนิด
ใช่ค่ะ
เป็นพืชพื้นถิ่นในเขตบางเขนเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ อย่างเนี้ยค่ะที่เห็นเนี่ยก็คือผักเสี้ยนนะคะ
ครับครับ
ผักเสี้ยนผล แล้วก็ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะก็มาสแกน
อะฮะ
คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ
อ๋อ
ชื่อทางวิทยาศาสตร์สรรพคุณอะไรต่างๆ
ครับ ครับท่านผู้ช่วยครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชมรายการนี้ อยากจะมาเที่ยวทุ่งทองเนี่ยจะมาอย่างไรฮะ
ค่ะ ก็เดินทางไม่ยากนะคะ
ครับผม
เอ่อ บริเวณนี้ค่ะ อยู่ซอยกาญจนาภิเษกหกนะคะ อยู่อยู่คู่ขนานมอเตอร์เวย์ค่ะลงจากทางด่วนมาก็สักประมาณ
อืม อืม
สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วนะคะถ้าท่านใดสนใจก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมได้
อืม ครับ ถ้า search กับ Google Maps เนี่ย เช็คอินตรงนี้
ค่ะ
ขึ้นเลยใช่ไหมฮะมามาเลย
ขึ้นเลยค่ะเอ่อ เข้าไปก็จะเห็นนะคะว่า
ครับ
เส้นทางการเดินทางเป็นอย่างไรภาพกิจกรรมที่เราดำเนินการมาเป็นอย่างไรนะ
ครับ โทษนะครับมีเว็บไซต์มี Facebook มีอะไรไหมฮะ
แค่ เอ่อ search คำว่าทุ่งทอง at บางเขนค่ะ ก็ ก็จะขึ้นแล้วค่ะ
อืม อ๋อครับครับครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ช่วยผอเขตอย่างมากนะครับ
ยินดี
ครับผมท่านผู้ชมครับ ทุ่งทองอุไรแอดเขตบางเขนมาไม่ยากครับอยู่ริมขอบกรุงเทพมหานครในอนาคตตรงนี้อาจจะเป็นใจกลางกรุงเทพมหานครอย่าลืมนะครับรายการคอคนนำทางช่วงเช็คอินริมทางนะครับเราจะเสนอทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสองโมงห้านาที